จะมาขายเด้อ ได้ยินบอ อุ้ย ได้ยังไงบังข้าวหลามบ่ คือบังข้าวหลามแท้ ของฝากจากตะวันแดงมหาชนณขอนแก่นค่ำคืนนี้ครับ อยู่ในมือผู้บ่าวสุดหล่อ แต่ว่าหากผมมีแฟนครับ ผมมีแต่ทั้งเวทีนี่แหละหลังเวทีมีอยู่ ย่องกับบสุดเนาะ เป็นโปสเตอร์ครับ โปสเตอร์คนหล่อแบบ หล่อแบบตามใจ ตามใจผู้คิดว่าสิรอแนวใด ขึ้นมารอกับรอขึ้นมาบ่รอกับบ่รอครับ ผู้จะคล้องมึงจะคล้องเดี๋ยวพ่อปนั่นล่ะ <laughs> เป็นอดแต้มเอาว่าสันที่ได้ซ้ำนี่นะ แล้วจะได้ยังสิได้ เฝ้าแจกแล้วยันหากำลังเบียด แต่ยังไงยังสิบ่น้อยใจครับยังอยู่3 ชิ้น ฟังอีกฟังอีกฟังอีกมวนหนึ่งฟังอีกมวนหนึ่ง ฟังพูดอีกมวนหนึ่งครับ เตรียมตัวนะครับ ใหญ่บาปเด้อ ผมกำลังสุ่มหาผู้โชคดีครับ โอ้ไม่ตัวนี้หลงไม่แหละ แต่ขออนุญาตโยนครับอย่าให้บาปเด้อครับ อยู่ใส่นอ อยู่ใส่นอนางไอของอายนอ ไซส์ M เอามือลงครับ ใครใส่ไซส์ L ก็เอามือลงครับ ไซส์ S เท่านั้นครับสุภาพสตรีเท่านั้นครับ มันไซส์ Z เลยนะ double X เลย ขออภัยหลายๆครับ สุ่มหาผู้โชคดีครับ ผมสิดึงสุดแห้งครับ ให้โอกาสคนข้างหลังก่อนเนาะ หมดแค่เลย ตั้งการที่ดีเด้อเดี๋ยวดังหักเด้อนี่ ขอบคุณหลายๆครับ ของฝากจากตะวันแดงเข้าคลิปนี้ครับ อาจจะบอกทัวถึงขออภัยหลายๆครับ คือนางเซ่ <laughs> เซ่ใส่หรือเซ่เซ่หนีหรือเซ่ใส่เนาะ